ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ มาดูงานแรกที่เราต้องทำกันในวันนี้ก่อนที่จะไปดำนานะครับ ในเมื่อน้ำมันมาเยอะเกินครับ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวการบริหารน้ำมันจะช้านะครับ เราก็เลยถ้าทำการ เตรียมอุปกรณ์มาเพื่อที่จะ มาต่อสู้กันนะครับว่า ทำการบริหารน้ำอย่างไรนะครับ จามได้ไงเนี่ย มีใครนินทาผมเนี่ย <laughs> มาครับสู้ๆนะครับ พอแล้วครับแค่นี้แหละครับ ทำการเปิดทางน้ำ เพื่อให้น้ำได้ไหลเร็วขึ้นครับ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวน้ำจะท่วมต้นข้าวฝั่งนี้ครับ ต้องระบายน้ำไม่ทันเพราะว่า บรรยากาศของฝน <coughs> เหมือนจะยังไม่ยอมหยุดนะครับวันนี้ ยังมืดครึ้มเต็มพื้นที่อยู่เลยครับ แต่ละวัน กับการบริหารมันก็ต้อง ลงมาดูทุกวันนะครับเพื่อให้เกิด ประสิทธิภาพดีๆในการที่จะดูแล ทุ่งนาของเรานะครับ เหนื่อยแล้วครับหอบแล้ว อย่างนี้นะครับ พอถึงเวลามันก็เป็นครับ เราต้องสู้นะครับ ว่าจะเดินเลาะพาดูเลาะก็ ยังไม่ได้นะครับพักเหนื่อยก่อนครับ ขอพักเหนื่อยก่อนแล้วกันนะครับไปครับ ครับก็มาดูนะครับว่าทำไมถึงต้อง เปิดทางน้ำใหญ่กว่าเดิมนี่ครับคันแน คันแทนาที่สูงสูงนะครับเนี่ย เกือบจะล้นขึ้นมาบนคันแท หลังคันแทนาเลยนะครับ เพราะงั้นก็ก็ต้อง พยายามระบายน้ำออกนะครับ ซึ่งเดินมาดูเมื่อเช้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนเลยนะครับพอเปิดน้ำมันก็ไหลเร็วมากๆครับ นั่นคือ สิ่งดีๆที่เราสามารถทำได้ขวานไปนะครับ ดูใบข้าวสิครับพอน้ำลดใบข้าวก็จะนอนลงเห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยไม่รู้แหละ <laughs> ผมเห็นแต่คนในกล้องดูในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่คือคันนาที่เรามาเก็บเห็ดเผาะกันนะครับเนี่ย มันก็ขึ้นมาสูงครับ บางวันเมื่อวานนี้ก็เห็นครับ มันเกิดอยู่ข้างล่างนี้ครับ แต่ว่ามันมีไม่กี่ลูกเราก็เลย ไม่เอานะครับ เก็บขึ้นมาไว้ข้างบนให้มันเป็นเชื้อพันธุ์ต่อไปนะครับมันมีไม่เยอะก็เลย ไม่เอานะครับเพราะว่า งานข้างล่างก็มีน้ำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องเปิดทางน้ำ เพื่อให้น้ำลงข้างล่างให้เยอะเอาไว้เพราะว่า สภาพของฝนมันไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหมแรงไหมนะครับ ก็ เป็นธรรมชาติของมันแล้วกันครับว่ามันจะมี มากมีน้อยมีแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ นี่แหละครับ ตรงที่เราหว่านข้าวเหนียวเอาไว้เนาะ จัดการกันไปแต่ละวันนะครับ ก็มีให้ดูประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยเผื่อมีอะไรแปลกประหลาดจะได้ถ่ายให้ดูนะครับไปครับ ดูดูครับ ขนาดฟ้ามืดครึ้มไม่ค่อยมีแดดนะครับ เราก็ไม่ได้เดินมาดูครับ ดูดอกนี้ก่อนครับ นี่คือเห็ดเผาะนะครับเนี่ยโอ้ยดอกใหญ่เลยนะครับเห็ดเผาะ มีดอกเดียวด้วยนะครับ <laughs> เออดูครับ เห็ดเผาะดอกเดียวนะครับ ฮะ วานไปนะครับเนาะ เราก็เดินหามาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็มาเจอครับ ความแปลกประหลาดอีกสองดอกนะครับ อ่านี่ครับ เห็ดหน้าแร่นะครับเนี่ย นี่ครับ ดอกที่สวยเลยครับสองดอกนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ ดูสิ กำลังสวยๆกำลังพอดีกินเลยครับเนี่ย เห็ดหน้าแร่ กับเห็ดเผาะสองได้แค่สามดอกนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยครับว่าจะมีอีกนะครับไปครับ ครับ เดินมาเราก็มาเจออีกดอกจนได้นะครับ นี่ อุ้ยกำลังสวยๆเลยครับเนี่ย โอ้ไม่ใช่จะเจอง่ายนะครับดอกสวยๆแบบนี้ครับ ไปครับ อ่าคอยหาไปเรื่อยๆครับมีน้อยก็ทำกินเล็กๆน้อยๆหรือไม่งั้นก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ <laughs> ครับเดินมาเที่ยวทุ่งนาวันนี้นะครับหน่อไม้ก็ วิธีการสับผมจะไม่ได้ดูครับเพราะไม่มีที่ตั้งกล้องให้เลยนะครับ <laughs> น้ำมันเต็มสองคันนาสองข้างแล้ว มันหาที่ตั้งกล้องยากนะครับก็เลย ไม่ได้ดูการสับนะครับ เหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวานก็ฝนตกพอดีนะครับตั้งกล้องไม่ได้ต้องเอากล้องใส่ถุงไว้นะครับ แต่เวลามันจะมืดจะค่ำก็เลยต้องสับเหมือนเดิมครับ ครับ เห็ดก็ นี่แหละครับ ได้มา ไม่เยอะครับ อ่านี่แหละครับหากินเล็กน้อยแกงใส่แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยเหมือนเดิมครับ <laughs> ที่เก็บเพราะว่าอ่าเราพอมีหน่อไม้ให้แกงใส่กันอยู่ <laughs> นะครับมีเห็ดเล็กๆน้อยกับแกงหน่อไม้ก็โอ้ยสุดยอดแล้วครับไปครับ ไปดูดำนากันครับทีนี้ อ่าแต่ดำนาคงจะไม่ดูครับเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวมันจะยาวเยอะเกิน <laughs> เอาไว้ดูตอนสรุปแล้วกันว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จแล้วกันนะครับไปครับ ดูสิน้ำไหลแรงมากๆครับนี่ครับดำเสร็จแล้วครับสิบหกนาฬิกาครับ อ่าเรียบร้อยแล้วงานสุดท้ายพอดีนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ก็ยังเหลืออีกงานหนึ่งตรงนู้นนะครับแต่ว่าอ่าน้ำยังสูงอยู่เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ มัดเดี๋ยวน้ำลดจะค่อยมาทำทีหลังนะครับอ่าว่านไปครับกับการจัดการของเราเนาะไปครับสู้ๆ